สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับล็อกกิ๊กพารวยอีกเหมือนเดิมคือเก่าเนาะค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าเนาะช่วงเช้าตอนใส่บาตรตอนเช้าๆเนาะแต่ว่าล็อกกิ๊กหั้นได้มาลงค่ำลงดึกเนาะค่ะสำหรับ ตัวเลขแนวทางมื้อนี้ล็อกกิ๊กจะเอารัฐบาลไทยของซองสุวรรณเนาะค่ะ มาวางต่องวดรัฐบาลไทยล็อกกิ๊กบ่ทันได้ลง ของเซียน ครบทุกเซียนอยู่ <laughs> เพิ่งจะลงของล็อกกิ๊กไปแค่คลิปเดียวเนาะสำหรับมื้อนี้วันนี้เนาะค่ะวันนี้วันจันทร์แต่ว่าตอนนี้ก็จะ ช่วงแลงแหน่จักหน่อยค่ำแหน่จักหน่อยแล้วเนาะล็อกกิ๊กมาลงเหมือนเดิมคือเก่าเนาะค่ะรัฐบาลไทยต่องวดของซองสุวรรณของเพิ่นเข้าไป3ตัว โต๊ด แตก ตัวเน้นตัวเจาะเลยเนาะค่ะสำหรับรัฐบาลไทยของซองสุวรรณเข้าตัวเน้นตัวเจาะ3ตัวเนาะ ล็อกกิ๊กก็เพิ่งจะได้เบิ่งเลยบ่ทันได้ลงให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งกันเนาะค่ะว่าต่องวด ของเพิ่น อันปังแบบใดเนาะเพราะว่าตั้งแต่รัฐบาลไทยออกล็อกกิ๊กก็บ่ทันได้ลงสรุปอิหยังให้เบิ่งเลยกราบขอโทษขออภัย FC แฟนคลับสำหรับรัฐบาลไทยของ ซองสุวรรณนำเด้อค่ะถ้า มาช้าหน่อยเนาะเพราะว่า มีแต่ลงลาวอย่างเดียว <laughs> รัฐบาลไทยเลยบ่ทันได้ลงใกล้สิฮอดมื้อแล้วก็เลยสิเอาของซองสุวรรณมา ให้ FC แฟนคลับได้ติดตามเบิ่งเป็นแนวทางต่องวดเนาะค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากซองสุวรรณเนาะค่ะสำหรับรัฐบาลไทย ต่องวดวันที่16ธันวาคมนี้เอาไปลุ้นเอาไป เบิ่งกันเนาะค่ะสำหรับแนวทางของเพิ่น แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือ FC แฟนคลับบ่ว่าสิเป็นคนเก่าคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะที่เอ็นดูเบิ่งตัวเลขแนวทางแล้วก็เบิ่งทางช่องล็อกกิ๊ก กราบขอบพระคุณแทน ซองสุวรรณแล้วก็กราบขอบพระคุณ ที่ติดตามทางช่องล็อกกิ๊กเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะบ่มีหยังนอกเหนือจากคำว่ากราบขอบพระคุณหมดคลิปนี่ก็สิมีแต่กราบขอบพระคุณแล้วเนาะ ตัวเลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เลขทุกตัวเนาะมันก็มีเข้ามีหลุดถ้ามันบ่เข้าบ่ปังล็อกกิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะกราบขอโทษขออภัยแทนเซียนๆทุกๆท่านเนาะบ่ว่าสิเป็นตัวเลขแนวทางของผู้ใดเนาะไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนารัฐบาลไทยกราบขอโทษหลายๆเนาะถ้าไม่เข้าไม่ปังแต่วันนี้เนาะค่ะงวดที่แล้วของซองสุวรรณเข้าไปที่ตัวเน้นตัวเจาะ3ตัวโต๊ดแตกเนาะค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งงวดนี้กันเนาะว่าสิหมานสิเฮงสิปังต่องวดสำหรับรัฐบาลไทยโดนๆมาเทื่อเนาะเดือนละ2งวด2ครั้งเนาะรัฐบาลไทยอดใจรออดใจเบิ่งกันเด้อค่ะ ไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดของซองสุวรรณกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นของซองสุวรรณนะคะสำหรับรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่1ธันวาที่ผ่านมานะคะ1ธันวาคม 2567 ของซองสุวรรณที่ล็อกกิ๊กได้เกริ่นไปนั้นเนาะ เข้าไปที่ วิ่งเนาะค่ะวิ่งตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นเด่นที่1เนาะค่ะ วิ่งรูด ไปเข้าตัวล่างเนาะล่าง61วิ่ง1สำหรับตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณเนาะแล้วก็เข้าไป3ตัวโต๊ด แตก3ตัวโต๊ดเนาะค่ะสำหรับซองสุวรรณ รัฐบาลไทยงวดวันที่1ที่ผ่านมาเนาะค่ะ ล็อกกิ๊กอาจจะบ่ได้ลงต่องวดหลังจากรัฐบาลไทยออกก่อนบ่ได้มาอัปเดตให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งเนาะมื้อนี้ก็เฮามาเบิ่งพร้อมกัน ไปพร้อมๆกันแล้วกันเนาะว่า3ตัวแตกของงวดวันที่1บ่ว่าสิเป็นคนเก่าแล้วก็คนใหม่เนาะที่เพิ่งเข้ามาลองเปิดใจรับชมรับเบิ่งได้สำหรับคนใหม่สำหรับคนเก่า อันคันได้ติดตามของซองสุวรรณนะคะก็จะเห็นว่าคลิป ที่ล็อกกิ๊กลงไปเมื่องวดวันที่1เนาะค่ะ ก็ได้ลงไปอยู่เนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณ แนวทางต่องวด วันที่16ของ รัฐบาลไทย ใกล้จะถึงแล้วเนาะค่ะวันนี้วันที่9มื้อนี้วันที่9อีก6-7มื้ออีก7วันเนาะสำหรับ รัฐบาลไทยของซองสุวรรณ บนล่างวิ่ง7กับ2เด่นที่7เนาะค่ะเพิ่นวงมาให้เด่นที่7วิ่ง7กับ2 2ตัว6หางมี17 12 57 32 97แล้วก็92เนาะค่ะเน้นเจาะ3หางคือเก่า3หางเนาะ17 97แล้วก็92เนาะค่ะตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นสำหรับ2ตัว วิ่งบนวิ่งล่างไว้เนาะค่ะเนาะ3ตัว3ตัว4หางเนาะมี517 537 597แล้วก็592เนาะ ตัวเน้นตัวเจาะอยู่2หางมี517 597เนาะค่ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ3ตัวของเพิ่นเนาะ งวดประจำวันที่16ธันวาคม2567เอาไปเป็นแนวทางอีกหนึ่งทางเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณรัฐบาลไทย ใกล้มาถึงแล้วเนาะค่ะ สำหรับ รัฐบาลไทยของเพิ่น ขอให้เข้าขอให้ปังขอให้มาขอให้เฮงต่อต่อเนาะ3ตัวตัวแตก รอบนี้อาจจะ3ตัวตรงก็ได้เนาะคะสำหรับซองสุวรรณ ติดตามจับตามองไว้เนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอเอาค่ะสำหรับแนวทางของซองสุวรรณ ให้แคปหน้าจอเด้อ FC เบิ่งไว้ ลงก่อนหวยจะออกประมาณ 7 วันเนาะค่ะ มื้อนี้ก็วันที่ 9 16 รัฐบาลไทย สำหรับตัวเลขแนวทางเพิ่นเนาะค่ะ รัฐบาลไทยที่เอามาลงทางช่องของล็อกกิ๊กอะรวมแล้วก็ 7 งวดเนาะ พร้อมๆ กันกับที่ล็อกกิ๊กเปิดช่องมา เปิดช่องมา 7 งวด เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะ 3 งวดเนาะค่ะ เข้าไป 3 งวด แล้วก็เข้าไปแต่ตัววิ่ง 1 งวด แล้วก็ 3 งวดหลุดไปนะคะ สรุปแล้วก็คือ 7 งวดเข้าไปที่ตัวเน้นตัวเจาะ 3 วิ่งรูด 1 งวด ก็ถือว่ากายเคิ่งอยู่เนาะสำหรับแนวทางของเพิ่น เดี๋ยวล็อกกิ๊กให้เบิ่ง เบิ่งย้อนหลังก็ได้เนาะ ย้อนหลัง ย้อนหลังเริ่มวันแรกเนาะค่ะ งวดแรกก็คือวันที่ 16 16 กันยา 16 กันยายน เข้าไปที่ตัวเน้นตัวเจาะเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะอาจจะเป็นตัวกลับเนาะ มันออก 37 เพิ่นให้มา 73 ตัวเน้นตัวเจาะ วันที่ 16 กันยา แล้วก็ 1 ตุลาเนาะ 1 ตุลาที่ล็อกกิ๊กบอกไปคือเข้าไปตัววิ่ง ตัววิ่ง 1 งวด ก็คือ 1 ตุลา เพิ่นให้มา 669 ออก 59 เนาะค่ะนี่ วิ่ง 6 ไปบ่สุด ไปบ่ฮอด 65 เนาะ สำหรับแนวทางของเพิ่น งวดวันที่ 16 ตุลาหลุดไปเนาะ 16 ตุลาหลุดไป แล้วก็มาเข้าอีกวันที่ 1 พฤศจิกายน เข้าไปเต็มๆ ตัวเน้นตัวเจาะ 32 เข้าไปที่ 32 แบบบ่ต้องกลับเนาะ บนล่างของเพิ่นวิ่ง 3 แล้วก็หลุดไปวันที่ 16 พฤศจิกายน หลุดไปนะคะ หลุดไป รวมกับงวดนี้ล่าสุดวันที่ 1 ธันวาคม เข้าไป 3 ตัวโต๊ด สำหรับแนวทางของซองสุวรรณเนาะค่ะ จั่งใดกะกราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับเนาะที่เข้ามาติดตามคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากซองสุวรรณเนาะ ที่ให้แนวทางมาวางอย่างต่อเนื่อง แล้วก็บ่ถิ่มบ่ปากันเนาะค่ะ บ่ว่าเลขสิเข้า เลขสิบ่เข้า เพิ่นก็ยังอยู่กับเรา แล้วก็ FC คือกันเนาะ FC ก็เหมือนกัน น่ารักกันทุกคนเนาะค่ะ เลขบ่เข้า เลขบ่ปัง เข้ามาให้กำลังใจว่าซั่น บ่ได้ตามแต่ว่าก็เข้ามาให้กำลังใจ ขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านที่เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ที่ให้กำลังใจเรากิ๊กมากก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะปังๆมันๆต่องวดวันที่ 16 ที่จะถึงนี้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เรากิ๊กก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ